เราจะมาสอนคณิตศาสตร์กันนะ ข้อหนึ่งที่เราจะทำกัน
อันนี้คือหาอะไรครับผม ท่านด็อกเตอร์แอร์บัส
เดี๋ยวมึงก็รู้เอง กูบอกแล้ว
ท่านด็อกเตอร์กำลังสอนเรื่องอะไรครับผมโห อันนี้เป็นข้อสอบของอะไรครับท่านด็อกเตอร์
สบถ
สพทอยู่ ถือว่าเป็นระดับห้าดาวหรือว่าสองดาวหนึ่งดาว
สาม
สามดาวเหรอครับ แล้วท่านแอร์บัสคิดว่ามันยากหรือง่ายครับ
ง่าย
โอ้ต้องใช้สูตรอะไรครับเนี้ย
เรียนแฝกกันยังล่ะ
Factorial เหรอครับ
ใช่
โอเคครับลองดูครับ
นี่ก็คือ
สอนเพื่อนๆที่เขาไม่รู้ครับเราจะใช้ Factorial นะครับในการคิดคำนวณนะครับหาวิธีการ
เนี่ย วิธีการก็คือเอากว้าง อันนี้ก็ กว้างใช่ไหมกว้างมันเท่ากันนะ ก็สูตรก็คือ อันนี้ก็ยาวแล้วกัน สูตรก็คือ กว้าง บวกยาว ยอ ยาวย่อเป็นยอนะ หารด้วย
เรามาดูสูตรกันใกล้ๆเลยครับ
กว้าง แฟสบวกยอแฟส ก็คือสามอ่ะ บวก แล้วก็ อันนี้กลายเป็นสามบวกสามแล้วก็สามตัวกระจายบวกสามตัวกระจายกลายเป็นหกตัวกระจาย
สาม factorial เนาะหก หก factorial
หารด้วย สามคูณ
หารด้วยสามคูณสาม
สาม
factorial นะครับเราถอดสูตรเลยครับหก
ใช่
fac สาม
หก
fac คูณสาม
หกแฟกก็คือ
fac factorial
หกแฟกก็คือตอบเจ็ดร้อยยี่สิบ สามแฟกตอบหกหกหกสามหกสามหก เจ็ดสองสอง กลายเป็น ยี่สิบวิธีที่จะเดินไปจุด B ตรงนี้ได้
ครับผมคำตอบคือ
C D ยังคิดไม่เสร็จนะ
อ๋อครับผมอ่ะ
ตรงเนี้ย ไปตรงเนี้ยมียี่สิบวิธี
ครับ
แล้วสองสอง
ต่อชั้นที่สอง
อืม กว้างบวก
ได้คำตอบไหมครับ สองบวกสอง factorial หารด้วยสอง fac คูณสอง fac factorial คำตอบของด้านบนคือ
เออ สอง
สองเพราะฉะนั้น
ก็เอามาคูณกันทั้งหมด
อ่าได้คำตอบสุดท้ายคือครับเท่าไหร่ครับ
สองร้อยสี่สิบวิธี
สองร้อยสี่สิบสี่จบ